บทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก บทหลัก เรื่อง สามัคคีเภทคำฉันท์ ประพันธ์โดย นายชิตบุรทัศน์ พึงมันระยาตยึด สุประพฤติสงวนพัน หรือฤทธิ์สยาน อุปเฉทไมตรี ดังนั้นณหมู่ใด พิบ่ไร สมัครมี พร้อมเพรียงนิพัทนี ระวิงวาดระแวงกัน หวังเทินมิต้องสง สยคงประสบพลัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตกอบทวีการ ใครเล่า จะสามารถมนาอาจระรานหัน หักล้างบ่แหลกลาน ก็เพราะพร้อมเพราะเพรียงกัน ป่วยกล่าวอะไรฝูง นรสูงประเสริฐครัน หรือสัพพสัตว์อัน เฉพาะมีชีวีครอง แม้มากพิกิ่งไม้ พี่ว่าใคร จะใครลอง มัดกรรมกระเนินปอง พละหัก ก็เต็มทน เหล่าใน พิไมตรีสละลินนะหมู่ตน กิจใดจะควายคน บ่มีพร้อมมิเพรียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขทั้งเจริญอัน มวลมาอุบัติบัน ลุชนัยบ่ได้มี ปวงทุกข์ พิบัติสัน พระพยันตรายกลี แม้ปราดนิยมปรี ติประสงค์ก็คงสม ควรชนประชุมเช่นคณะเป็นสมาคม สามัคคีปรารมภนิพัทธรำพึง ไปมีก็ให้มี พิวะมีก็คำนึง เนื่องเพื่อพิโยจึง จะประสบ สุขาลัย